ปาถึงก็ปัดใส่ตา
ก็บอกว่า
ลาเต้ลาเต้คอฟฟี่คอฟฟี่คาเฟ่
ติดติด อิม
เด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 เพลงนี้เพลงเรา เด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 
แม่
เพลงนี้เพลงลาว
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
แม่
สวัสดีค่ะเร็ว ยิ้มสวย
เห็นแล้วหอกแล้ว
อันนี้
I started more.
อย่า
Okay,
เอ้ยเอ้ย
ใครยังไม่อาบน้ำยกมือขึ้น วันนี้อากาศหนาวนาริตาไม่อาบน้ำนะคะ
โต
นาริตาไม่อาบน้ำใช่ไหม
พี่โต
อืม
กิน
เด็กๆสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆค่ะ
โต กิน
วันนี้วันที่สิบแปดวันเกิดพี่เฟิร์สวันนี้พาป้าอ้วนมาซื้ออะไรนะ
จะปลา
มาซื้อปลา ไปทำอะไร ทำแปะซะ
จะไปช้า
ให้พี่เฟิร์สค่ะ
จะให้วัดปลาค่ะ
กับซื้อเนื้อย่าง
ปลาปลาปลา
ค่ะ
ปลาปลาปลา
วันนี้จะได้กินเค้กนาริตาแล้วนะ
ปลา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 
เออป้าอ้วนซื้อปลา
จะไปแล้ว
ป้าอ้วนซื้อปลาแล้ว
เฮ้ย
อ้วนจ๋า
พ่อจ๋า เรา
นั่นไงอยู่ข้างหลัง
ชวน ชู ชูป่านนะ
อืมซื้อปลานะอ้วนซื้อปลานะอ้วนนะ
เออตกใจนะ
อ้วนจ๋า
พ่อจ๋าตกใจนะ
<laughs> อ้วนจ๋าตกใจนะ
เออก็มาว่าเราบอก บุดเสีย
อืม
ค่ะ
ค่ะอย่าลืมอะไรนะกดไลค์
ไม่ไม่กดแชร์ช่องป้าจ๋าเนอะใส่ละหูคอไว้
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลมลม ลมลมเอาเอาลมลม เฮ้ย โอ้ย ไปลัง
ไงล้างถ้วนหมดลูก
ลัง โอ้ย
ไม่ ไม่
เออ ขาติดบ้างนะ เฮ้ย
อุ้ย
ว้า
หัวอะไร
กลัวกลัวไหมคะ ตกใจใช่ไหม
ว้า
ว้าย แนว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 เอาร้องเพลงเพลงนี้มันเป็นเพลงอะไรนะ
เพลงละเนาะ
เพลงร็อกเหรอ
โอ้ยเจ็บ
ฮะ
เพลงเก่ง
อ่ะลูก โอ้เจ็บนะ เจ็บยังไหม
เจ็บ เด็ดรถ เด็ดไปแล้ว ป้าไปชนนะ
ป้าไปชื่ออะไรอ้วนนะอ้วนไปชื่ออะไรนะ
ว่าจะ
ไปชี้นะ
ไป อ่ะ
ชื่อปลา
ชูไป ขนมปิ้ง
ชื่อปลานมปิ้ง
ไป อะไร เราไปบ้า ไม่เราไปเชียร์ ป้า อะไร แล้ว ฮะ ว้ายว้าย ว้าย
บอย อ่ะโอ้ยอ่ะนอนนะจ๊ะนอนหรือยัง ยามายีปาเจนสู
ไม่
หิวน้ำเย็นใช่ไหม
โอ้ เฮ้ยมาใครมา เหรอ มาแล้วนะ
ให้คลิปบอก
ได้อะไรครับป้าอ้วน
สวัสดีค่ะได้ปลา
ได้ปลาจักตัว
ปลาหาตัวแต่ว่าเจ็ดโลกว่ามิแต่ตัวละ แบบยังไง
อย่าบยี
บ่ได้บ่ได้ถามเพิ่นเบิ่งว่าตัวหน่อยหรือตัวใหญ่
ก็ทายกินอยู่ดอก
อ่ะปิดบ้าน
อีกจักสองสามนาที
ปิดมากเลยจะนอน
เฮ็ดหยังกันหวาน
ปิดมาก
ตุ่มของห่ม น้องสิไงหลังเด้อน้องไงหลังเด้อนี่
เอา มาโหลดตำกัน
หัวโหลดตามกัน
มันหัวหลานวะ
เอาเอาเอา ว่าหลานตามกัน
นอนปิดมาเห็นนอน ก็นอนนะคะ
ขา
นอนนะคะ
ขา
นอนค่ะ
นอนหลับบ่นี่
ขา
ค่ะ
ค่ะ
จะหลับไหมคะ
ค่ะ
ที่จ๋าที่จ๋านอน
กินจ๋านอนกินจ๋าไม่นอนมากินจ๋านอนทางนี้ เนาะนอนเบิดแล้ว นาริตะหลับหรือยัง
นอนแล้วค่ะ
ตาหลับแล้วค่ะแล้วใครตอบ อืม ตาหลับหรือยัง นาริตะหลับหรือยัง
แม่จ๋า
ฮะ
อะไรคะ
แม่จ๋า
จ๋า
บอบอ
หืม
ลูก
นี่แต่อยากได้อะไรนะ
ไล่ทำปะค่ะ
โป่งโป่ง
หันหน้ามาหาป้าก่อนอยากได้อะไรคะ
อะไรปะค่ะ
อยากได้โป่งค่ะเหรอ
ไม่รู้ไรปะ
อยากได้โป่งอะไรวะตอนนี้มาถึงเรือนเก่าแล้วนะคะจะซื้ออัน สอนพลาสติกจานพลาสติกนะคะไปให้งานใส่เค้กกิน
ไม่อยากไปนะ จะไป
จะไปนะจะไปไหนนะ
ไม่
เรียบอก
เอามือนี้ป้าลืมท่าแปรงท่าครีมสมุนูสวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ป้าแจ๋วน้องนาริตานะคะ
ตาลูบิกแล้วลูก
วันนี้มากันแบบหน้าสดสดเสร็จๆนะคะ เอาได้ก็รู้อะไรก็ เอาอะไรนะ
เอาเลยปีปีปี
เหรอคะลูก
เอาอะไรบีบบีบบีบ
เราป้าอ้วนไปซื้อช้อนถือช้อน
เปิดเปิด เปิดเปิดเปิด
เปิดทำไม
เปิด เปิด แม่แม่
ถ้าเราไปซื้อกันหรือตัว ถ้าเราไปซื้อกันเราจะอะไรอย่างกัน ตอนนี้ก็มาหอดบ้านแล้วเนาะจ้าตอนนี้อยู่ที่บ้านเจ๊อ้วนพาเพลินวันนี้มันเกิดผู้ใดพี่เฟิร์สมันเกิดผู้ใดเฟิร์ส
มันเกิดคือ
มันเกิดเฟิร์ส มันเกิดพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สซื้อเนื้อย่างมาเลี้ยงเพื่อนๆมาสั่น มาเลี้ยงเพื่อนๆดังไฟตีระบุเล็กหน่อย เล็กหน่อยสิกินเนื้อย่างจ้ามาเนี่ย เด็กๆจะกินเนื้อย่าง มาริตามาอะไรคะ
แม่
มาอะไรคะ
เต้า
มาหาโต้เหรอ
เต้าหาเต้า
หาโต้ค่ะ นี่วันนี้มาวันเกิดพี่เฟิร์ส เด็กๆกำลังดังไฟ ผู้บ่าวผู้บ่าวกำลังดังไฟ มูมูน้องเฟิร์สนอกจากเขามากินเนื้อย่างมันเกิดน้องเฟิร์สนาริตาได้อะไรให้พี่เฟิร์ส ของขวัญวันเกิดพี่เฟิร์สได้อะไรให้พี่เฟิร์สคะ นาริตา ได้อะไรให้พี่เฟิร์สคะ
ได้ลูกโป่งค่ะเดี๋ยวนะ
เมื่อวันนอนวันนี้เนาะ เมื่อวันนอน จะกลับบ้านไหมคะ กลับบ้านไหมคะ กลับบ้านไหมคะ
แม่ดีตา
เจ๊อ้วนทำอะไรคะ
ตำน้ำจิ้มจ้าคุณแปรสะหนึ่งปลา
เจ๊อ้วน หนึ่งปลาจักส่วนเนี่ย
สี่
กินจักคนเนี่ย
นี่จะเห่าเดียว
อันเฮ็ดแปะซาปลานิ่นจ้า เจ๊อ้วนกำลังตำแจว
นั่งตำน้ำจิ้ม อันยังเกาะทั่วตับน้ำจิ้มทั่วตับ
เฮ็ดมาแทนแล้วเนี่ย
อืม
วันนี้อยู่บ้านเจ๊อ้วนนะครับ ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวผุนละให้เจ๊อ้วนไลฟ์สด นี่พนักงานหนึ่งปลาก็มีนะคะ ปลานิลสี่ตัวกินกินจนข้านออกก่อนนะคือ
กินหาคน
กินหาคนค่ะเดี๋ยวเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย